สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับกับรายการรอบรั้วฉลามชลนะครับเจอกัน EP นี้ EP ที่ 8 แล้วครับก็ก่อนเกมที่ขุนพลฉลามชล ChonburiFC ของเราจะบุกไปเยือนชัยนาทฮอร์นบิลนะครับเป็นโปรแกรมแข่งขันในศึกเมืองไทยลีกฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ใน match week ที่ 28 ของฤดูกาลนั่นเองนะครับและก็แน่นอนครับก่อนเกมแบบนี้เรามีข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสร ChonburiFC มาอัปเดตให้ได้ติดตามกันเหมือนเดิมนะครับทั้งเรื่องราวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับแมตช์การแข่งขันนัดที่ผ่านมาบทสัมภาษณ์หลังเกมรวมถึงความพร้อมก่อนเกมที่จะบุกไปเยือนชัยนาทฮอร์นบิลในสัปดาห์นี้นะครับและก็ข่าวฝากประชาสัมพันธ์อื่นๆทั้งจาก ChonburiFC Academy นะครับ ChonburiFC Super Store มากมายเลยทีเดียวครับรวมมาให้ได้ติดตามกันใน EP ที่ 8 ของรอบรั้วฉลามชลสัปดาห์นี้ครับ
Find the light.
Set the tone.
Make the shot. Feeling a drive. It's when I'm most alive.
Free to explore. Finding my passion. In unique colors to resonate.
Telling personal stories.
Enjoying spontaneous moments.
Expressing emotions I can't even explain. It all feels like me, and I see things differently now.
Nikon Z50 II.
Discover, play.
สำหรับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ChonburiFC ก็มีคิวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเกษตรศาสตร์ FC นะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่อยู่ในกลุ่มลุ้นโควต้าในการเพลย์ออฟเลื่อนชั้นนะครับสู่ศึกไทยลีกในฤดูกาลหน้าเหมือนกันนะครับเพราะว่าฟอร์มช่วงหลังของเกษตรศาสตร์ FC เนี่ยแข็งแกร่งจริงๆแล้วก็ก่อนเกมที่จะมาเยือน ChonburiFC อย่างที่เราได้ทราบกันนะครับก็มีข่าวดีให้นักเตะรวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชได้ชื่นใจด้วยเพราะว่าประธานโตโน่รักษาการประธานสโมสรเกษตรศาสตร์ FC เนี่ยออกมาประกาศก่อนเกมนะครับว่าตั้งแต่เดือนนี้ มีนาคมนี้เนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยนะครับเหล่านักเตะนาคามรกตรวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนจะได้รับเงินเดือนแบบ 100% แล้วนะครับก็เลยทำให้เกมนัดที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่มความน่าสนใจมากขึ้นไปอีกครับโดยมีแฟนบอลเข้ามาชมกันอย่างหนาตาเลยทีเดียวนะครับไปดูกันที่ 11 คนแรกของ ChonburiFC กันก่อนครับเกมกับเกษตรศาสตร์ FC จัดทัพด้วยการส่งนพคุณขัดตุ่นครับเป็นผู้รักษาประตูเหมือนเดิมนะครับขณะที่ผู้เล่นกิติพงษ์แสนสนิทครับควันเดฮีทรงชัยทองฉ่ำชานรงค์พรหมศรีแก้วปฐมชัยเสือสกุลเดเลธนาเศรษฐ์สุจริตชวัฒน์วีรชาติชยธรเทพสุวรรณวรและอมดูออตตารานี่เป็นขุมกำลัง 11 คนแรกของทัพฉลามชลของเรานะครับขณะที่เกษตรศาสตร์ FC ก็นำทัพมาโดยอุกิตวงมีมาเบนเนอร์เอนริเก้จักรพันธ์พรใสเสกสิทธิ์ศรีใสพิชิตเกษโร ควาเม่คาลิคารีรวมถึงกาฟาดูโรเซมี่ครับซึ่งถือว่าเป็นผู้เล่นชุดใหญ่ของเกษตรศาสตร์ FC ในเลกที่ 2 นี้เช่นกันนะครับโดยเกมการแข่งขันในแมตช์นี้เนี่ยสู้กันได้อย่างสนุกสูสีเลยทีเดียวครับแต่ว่าเป็นทางด้านของเกษตรศาสตร์ FC ที่เฉียบคมแล้วก็มาทำประตูขึ้นนำไปก่อน 1-0 ในนาทีที่ 45+1 นะครับในช่วงทดเจ็บครึ่งเวลาแรกจากกาฟาดูโรเซมี่ครับก่อนที่ครึ่งหลัง ChonburiFC จะมาแก้เกมนะครับแล้วก็มายิงได้ 2 ประตูรวดเลยนะครับนาทีที่ 73 เป็นประตูตีเสมอจากเดเลและนาทีที่ 90+6 เป็นประตูขึ้นนำ 2-1 รวมถึงเป็นประตูชัยจากศิรภพวันดีครับก็ทำให้ ChonburiFC นั้นเอาชนะไปได้2-1 คว้า 3 คะแนนสุดสำคัญในเกมนี้ไปครองครับไปฟังบทสัมภาษณ์หลังเกมของโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่อนตระกูลกันครับว่าโค้ชวังนั้นกล่าวถึงเกมนี้ไว้อย่างไรกันบ้างครับ
ครับพี่วังครับพูดถึงเกมในวันนี้นิดนึงครับเป็นเกมที่ดราม่าจริงๆครับแต่ว่าก็ เก็บ3คะแนน ที่สำคัญมากๆครับในเกมนี้เอาไว้ได้ครับสำหรับชลบุรี
ก็ถือว่าตามเป้าที่เราวางไว้ แต่ว่าโอเคแหละในครึ่งแรกเราอาจจะ เกมค่อนข้างอึดอัดหน่อยเพราะว่าเราเจอเทคนิค ที่คู่สู้มารับนะครับมารับต่ำนะครับทำให้เราบางครั้ง พอเราไม่สามารถจะขึ้นนำได้เนี่ยมันก็ทำให้เรากดดันตัวเองมากขึ้นนะครับแล้วยิ่งเขานำด้วยนะครับมันก็เข้าทางเทคนิคเขานะครับแต่ว่าวันนี้ก็ต้องชื่นชมน้องๆทุกคนนะครับด้วยสุดท้ายแล้วโดยสปิริตด้วยอะไรต่างๆหลายๆคนไม่ว่าจะสเปดตัวแรกหรือคนที่ เปลี่ยนลงไปก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับหลายๆคนถือว่าตอบโจทย์ถือว่าแต่ละคนพอเราให้จ็อบไปเนี่ยน้องๆก็ทำตามจ็อบนั้นได้นะครับ
ChonburiFC ก็จะ ยังอยู่ในกลุ่มที่จะมีโอกาสที่จะลุ้นใน2โควต้าเลื่อนชั้นอัตโนมัตินะครับแต่ว่าก็ยังต้องมองกับเกมที่เหลือนัดหน้าครับไปเยือนชัยนาทฮอร์นบิลครับโค้ช วางเกมนี้มองเกมนี้อย่างไรบ้างครับ
ก็ แน่นอนครับเกมเยือนก็ถือว่าไม่ ก็ถือว่ามันเป็นเกมไม่ง่ายนะครับเพราะโดยเฉพาะเลข2เนี่ยเราเกมเยือนเรายังไม่สามารถที่จะคว้าชัยได้นะครับคราวนี้เราต้องมามองในเรื่องของ รายละเอียดต่างๆนะครับเพราะว่าหนึ่ง เราไปเยือนแต่เราทุกแมตช์เราต้องการ3แต้มทุกแมตช์เพื่อจะขึ้นไปแย่งในกลุ่มของเลื่อนชั้นอัตโนมัตินะครับฉะนั้นแน่นอนว่า เราพยายามจะใส่ detail ใส่อะไรต่างๆให้นักเตะ หลากหลายมากขึ้นนะครับ
ครับผมสุดท้ายครับอยากให้พี่วังได้ฝากอะไรกับแฟนๆครับ 4,699 คนครับวันนี้
ก็เดิมครับก็ขอบพระคุณแฟนบอลนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจน้องๆแล้วก็ทีมงานนะครับแล้วก็ ก็ถือว่าวันนี้ทุกคนมีความสุขก็ผมเองก็ ในฐานะตัวแทนของทีมนะครับก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ผมเองก็พยายามจะทำให้แฟนบอลมีความสุขอย่างนี้ทุกแมตช์นะครับ
ขณะที่ควันหลงหลังเกมนะครับที่ ChonburiFC เฉือนเอาชนะเกษตรศาสตร์ FC ไป2-1 ประตูชัยของศิรภพวันดีในนาทีที่ 90+6 เนี่ยนะครับสื่อประชาสัมพันธ์ของสโมสร ChonburiFC เนี่ยเอามาให้ได้ดูกันหลากหลายมุมมองเลยทีเดียวนะครับทั้งจากอัศจรรย์ในแต่ละด้านในสนามชลบุรีไดกินสเตเดียมและก็ story ต่างๆนะครับที่เอามาอัปเดตให้ได้ดูกันตลอดทั้งสัปดาห์แล้วเนี่ยนะครับมันยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับก็คือศิรภพวันดีคนยิงประตูชัยเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยในการลงเล่นให้กับสุพรรณบุรี FC ด้วยสัญญายืมตัวเนี่ยก็ยิงประตูเกษตรศาสตร์ FC ด้วยนะครับแล้วก็ลักษณะการยิงเนี่ยก็คล้ายๆกันเลยครับเป็นการยิงที่เสาแรกซึ่งผลการแข่งขันก็คือต้นสังกัดทั้งสุพรรณบุรี FC ในฤดูกาลที่แล้วและ ChonburiFC ในปีนี้เนี่ยก็เอาชนะเกษตรศาสตร์ FC ไปได้ทั้ง2ทีมด้วยนะครับขณะที่ผลการแข่งขันในคู่อื่นๆนะครับของศึกเมืองไทยลีก match week ที่ 27 นะครับก็มีผลการแข่งขันดังต่อไปนี้ครับศุกร์ที่ 28 นะครับมี 1 คู่นะครับก็คือมหาสารคาม SBTFC ครับเอาชนะตราด FC ไป 3-2 นะครับเสาร์ที่ 1 มีนาคม 3 คู่ด้วยกันนะครับ ChonburiFC ครับก็เอาชนะเกษตรศาสตร์ FC ไป 2-1 ศรีสะเกษยูไนเต็ดครับก็เอาชนะชัยนาทฮอร์นบิลไป 2-1 แล้วก็บางกอก FC ครับเสมอกับนครศรียูไนเต็ดไป 1-1 นะครับขณะที่วันอาทิตย์ที่ 2 มีนาคม 4 คู่ลำปาง FC ครับเอาชนะโปลิศเทโร FC 3-1 นะครับอยุธยายูไนเต็ดเสมอกับสุพรรณบุรี FC 2-2 แพร่ยูไนเต็ดครับเสมอกับพัทยายูไนเต็ดไป 2-2 และเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับก็เอาชนะจันทบุรี FC ไป 3-1 ครับอันดับตารางคะแนนหลังจากจบการแข่งขันใน match week ที่ 27 นะครับจ่าฝูงยังคงเป็นอยุธยายูไนเต็ดครับ 26 นัด 50 คะแนนนะครับอันดับที่ 2 เป็นแพร่ยูไนเต็ดครับ 26 นัด 49 คะแนนส่วน ChonburiFC ของเรายังคงอยู่ในอันดับที่ 3 นะครับ 25 นัด 45 คะแนนอันดับที่ 4 ได้แก่มหาสารคาม SBTFC ครับ 26 นัด 41 คะแนนนะครับขณะที่อันดับ 5 6 7 มีแต้มเท่ากันหมดเลยนะครับ 40 คะแนน ก็คือลำปาง FC อันดับที่ 5 ครับ พลังการ FC อันดับที่ 6 และก็บางกอก FC อันดับที่ 7 นะครับ โดยทางด้านของลำปาง FC เนี่ยมีประตูได้เสียดีที่สุดนะครับ ก็เลยทำให้อยู่ในอันดับที่ 5 รองลงมาก็เป็นพลังการ FC นะครับ ส่วนบางกอก FC ประตูได้เสียเป็นรองก็อยู่ในอันดับที่ 7 นะครับ ขณะที่โซนท้ายตารางก็จะมีชัยนาทฮอร์นบิลครับ อันดับที่ 16 นะครับ 25 นัด 22 คะแนน แล้วก็สุพรรณบุรี FC ครับ อันดับที่ 17 25 นัด 20 คะแนนครับ อีกหนึ่งสถิติที่น่าสนใจนะครับหลังเกมนัดที่ผ่านมานะครับแน่นอนครับเหมือนเดิมแฟนๆที่สนามชลบุรีไดกินสเตเดียมยังเข้ามาชมกันมากเป็นอันดับที่ 1 ของลีกเหมือนเดิมนะครับด้วยจำนวน 966 คนครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับส่วนอันดับที่2นี่ก็เป็นที่สนามกีฬากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับมีผู้ชมเข้ามาชมถึง 2,276 ท่านนะครับขณะที่อันดับที่3ก็เป็นที่สนามกีฬากลางจังหวัดมหาสารคามครับจำนวน 1,940 ท่านด้วยกันนะครับและถ้าเกิดว่ามีใครสังเกตนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับศึกเมืองไทยลีกมี VAR เข้ามาช่วยครบทุกสนามแล้วนะครับเหมือนกับไทยลีกเลยนะครับก็จะทำให้เกมการแข่งขันเนี่ยมันมีมาตรฐานในการตัดสินมากขึ้นนะครับแล้วก็หลายๆจังหวะเนี่ยก็จะเป็นผลได้ผลเสียครับของทีมซึ่งมันจะมีผลต่อโปรแกรมการแข่งขันในช่วงโค้งสุดท้ายทุกคะแนนในช่วงโค้งสุดท้ายอย่างแน่นอนนะครับนอกเหนือจาก3คะแนนที่ ChonburiFC ทำได้ในสัปดาห์นี้นะครับทำให้ช่องว่างระหว่างทีมจ่าฝูงและทีมอันดับที่2กับเราเนี่ยลดลงมาเหลือ4คะแนนสำหรับอันดับที่2นะครับแล้วก็5คะแนนสำหรับจ่าฝูงก็ถือว่าได้ลุ้นเลยทีเดียวครับในโปรแกรมช่วงโค้งสุดท้ายนะครับยังไงก็ต้องตามลุ้นตามเชียร์กันต่อครับสำหรับขุนพลฉลามชล ChonburiFC ของเรากับเป้าหมายที่ต้องบอกว่าสูงจริงๆนะครับก็คือการจะต้องเลื่อนชั้นกลับไปสู่ไทยลีกให้ได้ในฤดูกาลเดียวนะครับและหลังผ่านการแข่งขันใน match week ที่ 27 นะครับอีกหนึ่งสถิติที่น่าสนใจเช่นกันก็คือ ChonburiFC ของเราเป็น1ใน2ทีมของลีกนะครับที่มีนักเตะยิงเกิน 10 ประตูรวมกันอยู่ถึง 3 รายนะครับโดยอีก1ทีมก็คือแพร่ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับขณะที่ ChonburiFC ของเรา 3 รายก็มีเดเลครับ10 ประตูอดิศักดิ์ไกรสอน13 ประตูแล้วก็อมาดูอัตรา10 ประตูนะครับอีกหนึ่งทีมที่ครองสถิตินี้ร่วมกับเราก็คือแพร่ยูไนเต็ดนะครับมีเศรษฐวุฒิวงศาย11 ประตูเวลลิงตัน15 ประตูนะครับแล้วก็มาเตอุสซูซ่านะครับ10 ประตูครับ และสำหรับโปรแกรมการแข่งขันใน match week ที่ 28 สัปดาห์นี้นะครับก็มีให้ได้ติดตามกันตั้งแต่วันศุกร์เลยนะครับ1คู่นะครับส่วนวันเสาร์3คู่วันอาทิตย์4คู่เหมือนเดิมครับวันศุกร์ที่7นะครับก็จะมีโปลิศเทโร FC ครับพบกับบางกอก FC ในเวลา 19 นาฬิกานะครับขณะที่วันเสาร์ที่8นะครับก็จะมี3คู่นะครับพัทยายูไนเต็ดพบกับพลังการ FC นะครับเวลา 18 นาฬิกานะครับเกษตรศาสตร์ FC พบกับแพร่ยูไนเต็ดในเวลา 18:30 น.และก็จันทบุรี FC นะครับพบกับมหาสารคาม SBT FC ในเวลา 19 นาฬิกาครับวันอาทิตย์ที่ 9 มีนาคมก็ 4 คู่นะครับก็จะมีเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับพบกับสุพรรณบุรี FC ในเวลา 18 นาฬิกาชัยนาทฮอร์นบิลพบกับ ChonburiFC ของเราในเวลา 18 นาฬิกานะครับแล้วก็นครศรียูไนเต็ดครับพบกับลำปาง FC ในเวลา 18:30 น.ปิดท้ายในเกมคู่ระหว่างตราด FC ครับพบกับศรีสะเกษยูไนเต็ดก็จะคิกออฟกันในเวลา 19 นาฬิกานะครับสำหรับ 1 ประตูของเดเลนะครับที่ทำได้ในเกมล่าสุดก็ทำให้เดเลนั้นยิงให้กับ ChonburiFC ไปแล้ว 11 ประตูด้วยกันนะครับก็เท่ากับอมาดูอัตตาร่าแล้วนะครับแล้วก็เป็นผู้นำดาวซัลโวร่วมของทีมฉลามชลอยู่ณเวลานี้นะครับขณะที่ในส่วนของแอสซิสต์นะครับ8แอสซิสต์ก็เป็นชนรงค์พรหมศรีแก้วเหมือนเดิมนะครับอันดับที่2ก็เป็นอมาดูอัตตาร่า5แอสซิสต์นะครับรวมถึงเดเลอันดับที่3 4 แอสซิสต์ด้วยกันนะครับสำหรับสถิติการวิ่งของแข้งฉลามที่วิ่งมากที่สุดในเกมเปิดบ้านเอาชนะเกษตรศาสตร์ FC ก็เหมือนเดิมครับชวัฒน์วีรชาติยังคงวิ่งเยอะเป็นอันดับที่1นะครับด้วยระยะทาง 10.6 กิโลเมตรส่วนลำดับที่2ก็ได้แก่กิติพงษ์แสนสนิทครับ10 กิโลเมตรลำดับที่3ได้แก่ควอนเทฮี 8.8 กิโลเมตรนะครับ นั่นก็เป็นบทสรุปนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมา match week ที่ 27 ของศึกเมืองไทยลีกนะครับโปรแกรมของสโมสร ChonburiFC แล้วก็สรุปผลการแข่งขันรวมถึงอันดับตารางคะแนนพร้อมกับโปรแกรมนัดต่อไปให้กับทุกท่านนะครับได้รับฟังแล้วก็รับทราบกันนะครับจะได้บันทึกเอาไว้นะครับ save เอาไว้เพื่อที่จะได้ติดตามเชียร์ทั้งโปรแกรมของขุนพลฉลามชล ChonburiFC แล้วก็ทีมอื่นๆด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกแล้วก็เข้มข้นมากๆเลยทีเดียวในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลนะครับสัปดาห์นี้ ChonburiFC ไปเยือนชัยนาทฮอร์นบิลนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่มีฟอร์มที่แข็งแกร่งมากๆยามที่เล่นในบ้านนะครับสำหรับสถิติการเจอกันของ ChonburiFC และชัยนาทฮอร์นบิลนะครับที่ผ่านมาก็เจอกันมาทั้งสิ้น15 ครั้งนะครับเป็น ChonburiFC เนี่ยที่เอาชนะไปได้8 ครั้งเสมอ5 ครั้งแล้วก็แพ้2 ครั้งนะครับโดยยิงได้35 ประตูแล้วก็เสีย 17 ประตูนะครับการเจอกันล่าสุดนะครับในเลกแรกที่สนามชลบุรีไดกินสเตเดียมนี่ก็จบลงไปด้วยการเสมอกันไป1-1นะครับส่วนแมตช์นี้จะจบลงอย่างไรก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับขณะที่ความพร้อมของทีมฉลามชล ChonburiFC ในสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามีภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมที่เข้มข้นมาฝากกันนะครับรวมถึงบทสัมภาษณ์ของนักเตะอย่างกิติพงษ์แสนสนิทนะครับที่ก็เป็นอีกหนึ่งขุมกำลังสำคัญของทีมในช่วงที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะครับมีมาฝากกันเกี่ยวกับความพร้อมก่อนเกมในแมตช์นี้และก็บทสัมภาษณ์ของผู้จัดการตีสินทวีชัยหทัยรัตนกุลกับเกมนัดที่ผ่านมารวมถึงเป้าหมายกับโปรแกรมทุกนัดที่เหลือในตอนนี้รวมถึงเป้าหมายในการบุกไปเยือนชัยนาทฮอร์นบิลในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลด้วยครับ
ก็ตอนนี้ความมั่นใจก็ มีความมั่นใจ 100% ครับ เพราะว่าพี่ๆในทีมก็ ช่วยครับ ช่วยบอกเราว่า ให้เราเล่นยังไง แล้วก็ ทำยังไงให้ทีมพัฒนาได้อย่างนี้ครับ แมตช์หน้าเจอชัยนาทครับ ก็เกมเยือนก็เป็นเกมที่ ยากอยู่แล้วครับ แต่ว่าพวกเราก็ตอนนี้ก็มีการเตรียมทีมที่ดีครับ เพื่อเป้าหมายที่เรา อยากจะคว้า3แต้มครับผม ก็ตอนนี้ผู้เล่นที่บาดเจ็บไปก็ ตอนนี้ก็เริ่ม กลับมาซ้อมกันแล้วครับก็ผมมองว่าตอนนี้ เวลาเรื่องแก้เกมอะไรเงี้ยเราก็จะมี สควอตทีมที่แบบ เปลี่ยนลงไปสามารถเปลี่ยนเกมเพื่อ เป็นประตูเวลาช่วงที่เราอยากได้ประตูอย่างเงี้ยได้มากขึ้นครับ ก็ฝากถึงแฟนบอลชลบุรีนะครับก็ ฝากตาม ไปให้กำลังใจที่ชัยนาทเยอะๆนะครับก็ สำหรับคนที่ไปไม่ได้ก็ ส่งกำลังใจเชียร์ ทางทีวีนะครับก็พวกเราครับจะเก็บ3แต้มกลับมาแน่นอนครับผม
ผมว่านานแล้วนะครับที่เรา ไม่ได้ มีความรู้สึกดีใจแบบสุดๆขนาดนั้น แล้วก็ เป็นบรรยากาศที่มัน ได้ ระบายครับผมเชื่อว่า ทั้งแฟนบอลแล้วก็ ทุกคนที่ดูอยู่ตอนนั้นจะเห็นบรรยากาศว่า ทุกคนอินกับมันแล้วก็ดีใจสุดๆจริงๆกับมัน โมเมนต์นั้น เราก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับในส่วนของเราก็ เป็นกำลังใจให้เราหน่อยเพราะว่าให้รู้ว่าเขาก็สะดุดได้เพราะว่าในช่วงโมเมนต์ของเราเราก็มีสะดุดแต่ณตอนนี้ก็เป็นช่วงจังหวะของเราที่เราจะ อยู่ในเส้นทางของเรา ทำให้ได้ทุกอย่างมันก็อยู่ที่เราครับ ครับผมก็เป็นเกมเยือนชัยนาทเราก็มี ประวัติศาสตร์กับทีมนี้มานานนะครับแล้วก็เขาก็ต้องการแต้มด้วยเราก็ต้องการแต้ม เป็นเกมเยือนที่คิดว่า น่าจะเป็นเกมที่สนุกนะครับอยากเชิญชวนแฟนบอลชลบุรีนะครับถ้า ใครมีโอกาสที่จะไปที่สนามได้ก็ ไป support ไปสนับสนุนเราเยอะๆนะครับผมกำลังใจคือสิ่งสำคัญสำหรับเราแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมคิดว่าเป็นโค้งสุดท้ายละของการแข่งขันนะครับอยากให้มาส่งแรงเชียร์แรงใจให้กันเยอะๆครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับได้ฟังบทสัมภาษณ์ของทั้งเจ้าแซมกิติพงษ์แสนสนิทและก็ผู้จัดการตีสินทวีชัยหทัยรัตนกุลไปแล้วเชื่อเหลือเกินว่ามันเป็นเหมือนการปลุกให้กับแฟนๆทุกๆคนเนี่ยนะครับกระตุ้นให้กับแฟนๆทุกคนเนี่ยได้รอลุ้นรอเชียร์แล้วก็รอติดตามให้กำลังใจขุนพลฉลามชลของเรานะครับใน match week สัปดาห์นี้ที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็ในทุกๆแมตช์หลังจากนี้ด้วยนะครับรอติดตามกันได้นะครับซึ่งก็เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับแฟนๆที่สนใจอยากจะเดินทางไปชมไปเชียร์ไปให้กำลังใจขุนพลฉลามชลแบบติดขอบสนามที่สนามเขาพลองสเตเดียมรอบนี้เนี่ยเขาจัดทริปในราคารวมกับค่าตั๋วเข้าชมแล้วเนี่ยนะครับ500 บาทซึ่งบนรถก็มีบริการเครื่องดื่มด้วยนะฮะเหมือนเดิมครับกับโปรแกรมแวะเที่ยวแวะกินดูบอลโดยรอบนี้จะไป สักการะหลวงพ่อกลวยนะครับที่วัดโคสิตารามรวมถึงไปสักการะหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับที่วัดท่าซุงนะครับก่อนที่จะเข้าไปที่สนามเขาพลองสเตเดียมแล้วก็ชมการแข่งขันนะครับโดยรถบัสจะออกเดินทางนะครับในเช้าวันอาทิตย์วันแข่งขันเลยนะครับเวลา 7 นาฬิกาที่แคมป์นักกีฬาที่สนามชลบุรีไดกินสเตเดียมนะครับอย่าลืมนะครับนี่เป็นโปรเจกต์ที่สโมสร ChonburiFC จับมือกับคทาทองทรานสปอร์ตจัดให้เพื่อแฟนคลับฉลามชลทุกคนที่อยากจะร่วมเดินทางไปชมไปเชียร์ไปให้กำลังใจขุนพลฉลามชลของเราในเกมนัดเยือนนะครับนัดนี้เพียง500 บาทเท่านั้นแล้วก็มีบริการเครื่องดื่มบนรถด้วยนะครับจำหน่ายในราคาพิเศษมากๆเลยทีเดียวนะครับใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามได้เหมือนเดิมที่ Facebook ของป่ามารุตเลยนะครับก็จะมีรายละเอียดเนี่ยลงไว้ให้ครบถ้วนเลยนะครับหรือว่าจะโทรศัพท์ไปสอบถามที่ร้านก็ได้สนใจก็โทรได้เลยนะครับ 0816867080 นะครับส่วนโปรแกรมต่างๆจะมีการปรับเปลี่ยนหรือไม่อย่างไรนี่ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เข้าไปดูมาเนี่ยเห็นว่ามีรถบัสไปเชียร์กันประมาณ3คันแล้วนะครับโอ้โหเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ชัยนาทนะครับถัดจากเรื่องราวของควันหลงหลังเกมนัดที่ผ่านมานะครับ ChonburiFC กับเกษตรศาสตร์ FC แล้วก็ความพร้อมก่อนเกมที่จะบุกไปเยือนชัยนาทฮอร์นบิลแล้วเนี่ยนะครับไปดูข่าวความเคลื่อนไหวอื่นๆเกี่ยวกับสโมสร ChonburiFC ของเราในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมากันหน่อยครับก่อนเกมที่ ChonburiFC จะพบกับเกษตรศาสตร์ FC เนี่ยนะครับก็มีอาคานุกะจากแดนประดิบครับมาเยี่ยมชมนะครับมาพูดคุยนะครับรวมถึงมาอัปเดตความร่วมมือกันของ2สโมสรทั้ง ChonburiFC แล้วก็กัมบะโอซาก้าเนี่ยนะครับที่สนามชลบุรีไดกินสเตเดียมรวมถึงก็ได้ร่วมชมการแข่งขันนะครับในเกมสุดมันที่ ChonburiFC ของเราเฉือนเอาชนะเกษตรศาสตร์ FC ไปได้ด้วยสกอร์2-1 ด้วยนะครับนั่นก็คือท่านประธานสโมสรกัมบะโอซาก้านะครับมิสเตอร์นาโอฮิโตะมิซึทานินะครับพร้อมกับที่ปรึกษาอย่างทาคาชิโอโนะนะครับอดีตประธานสโมสรก็เดินทางมาเยี่ยมชมสโมสรพันธมิตรอย่าง ChonburiFC ที่ประเทศไทยนะครับซึ่งสำหรับท่านประธานนาโอฮิโตะนะครับก็ได้รับตำแหน่งเป็นประธานสโมสรคนใหม่แล้วก็เป็นผู้อำนวยการฝ่ายบริหารตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับก็ได้มาอัปเดตนะครับแล้วก็ติดตามแผนงานนะครับในการร่วมมือกันของกัมบะโอซาก้าแล้วก็สโมสร ChonburiFC นะครับรวมถึงได้มาแบ่งปันรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับกิจกรรมในภูมิภาคเอเชียแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ของสโมสรในอนาคตด้วยนะครับก็มีบรรยากาศในการหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่าง2สโมสรที่ห้อง VIP Room ภายในสนามชลบุรีไดกินสเตเดียมมาฝากกันนะครับก็จะมีแผนงานเกี่ยวกับกิจกรรมนะครับที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมนี้ด้วยนะครับก็เป็นกิจกรรมภายใต้ทีมงานของกัมบะโอซาก้าอะคาเดมี่นักเตะชุดใหญ่ของสโมสร ChonburiFC ChonburiFC อะคาเดมี่และพานาโซนิกนะครับซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักของทั้ง2สโมสรนะครับกิจกรรม Kick School นั่นเองนะครับจะจัดขึ้นในจังหวัดชลบุรีจะเป็นปีที่2ของกิจกรรมนี้แล้วนะครับซึ่งหลังจากนี้นะครับนอกเหนือจากกิจกรรมต่างๆแล้วเนี่ยนะครับสโมสร ChonburiFC และสโมสรกัมบะโอซาก้าก็ยังคงทำงานหนักนะครับเสริมสร้างความร่วมมือเพื่อช่วยยกระดับพัฒนาด้วยกันในปีต่อๆไปเพิ่มเติมอีกเรื่อยๆเลยนะครับก็มีภาพบรรยากาศต่างๆมาฝากกันครับสำหรับในวันนี้นะครับ ต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวนะครับก็เป็นผลงานของเหล่าฉลามน้อยครับ Chonburi FC Academy นะครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยกับโปรแกรมในศึก JDT International Invitation Game U16 2025 นะครับก็เดินทางไปแข่งขัน 3 แมตช์ด้วยกันนะครับที่รัฐยะโฮประเทศมาเลเซียนะครับก็กลับมาพร้อมกับผลงานชนะ 2 แพ้ 1 นะครับโดยในเกมแรกแพ้กับ AMD มาเลเซียไป 1-5 นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาชนะยะโฮดารุทซิม 2-0 นะครับแล้วก็ในเกมสุดท้ายนี่ก็เฉือนเอาชนะ AMD มาเลเซีย 2 ไป 4-3 ด้วยกันนะครับก็เป็นผลงาน 3 นัดของเหล่านักเตะ Chonburi FC Academy ในรุ่น U16 ปีนะครับก็หวังว่าจะได้เอาประสบการณ์ต่างๆนะครับที่ไปแข่งขันในระดับนานาชาติในครั้งนี้มาต่อยอดในการพัฒนาตัวเองนะครับรวมถึงได้มาช่วยยกระดับวิธีการเล่นในการไปแข่งขันในรายการต่างๆหลังจากนี้ให้กับทีมในรุ่นของตัวเองด้วยนะครับช่วงท้ายของรอบรั้วฉลามชลในสัปดาห์นี้ยังเหมือนเดิมนะครับผมมีไอเทมที่อยากจะให้แฟนๆเนี่ยไปจับจองกันนะครับเพราะว่าเพิ่งจะเปิดขายแมตช์แรกอย่างเป็นทางการในแมตช์ล่าสุดก็คือเสื้อลำลองนะครับเสื้อเดินทางของฉลามชลในฤดูกาล 2024-2025 นี้เองนะครับก็มีวางจำหน่าย3สีด้วยกันนะครับก็มีสีเลือดหมูสีเทาแล้วก็สีส้มนะครับในราคา220 บาทเท่านั้นก็ไปซื้อหากันได้ที่ร้านจำหน่ายสินค้าที่ระลึกสโมสร Chonburi FC สนามชลบุรีไดกินสเตเดียมนะครับหรือว่าจะเข้าไปที่ Shopee เป็นช่องทางที่จะให้คุณได้ซื้อของกันแบบออนไลน์ช็อปกันได้ 24 ชั่วโมงนะครับที่ Shopee เลยนะครับก็มีไปวางจำหน่ายแล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับในตอนนี้ไซส์นี่ก็จะมี S ถึง XL นะครับที่ผมเข้าไปดูนะครับไซส์ใหญ่กว่านี้ยังไม่มีนะครับโดยรอบอกเนี่ย S จะ 36 นะครับ M 40 L 41 นะครับแล้วก็ XL 42 นะครับเลือกซื้อเลือกหาไปดูกันได้นะครับแล้วก็ไปจับจองกันได้นะครับจะได้มาใส่เท่ๆเหมือนกับทีมงานสตาฟโค้ชและนักเตะสโมสร Chonburi FC ในฤดูกาลนี้ครับขณะที่สินค้าลดราคานะครับในเดือนมีนาคมเดือนนี้ก็ยังคงมีเหมือนเดิมนะครับโปร 3.3 จะเป็นโปรโมชั่นของถุงเท้า Nike นะครับเอามาลดราคา 3 คู่ 600 บาท 10 คู่ 1,800 บาทและ 20 คู่ 3,300 บาทมีหลายแบบหลายราคานะครับไปดูกันได้นะครับนั่นเป็นในส่วนหนึ่งนะแล้วก็มีอีกหนึ่งโปรโมชั่นก็คือ3คู่400 10คู่ 1,200 20 คู่ 2,200 ก็มีนะครับ3คู่200 10คู่600 20คู่ 1,100 ก็มีเยอะแยะมากมาย3แบบ3ราคาไปดูกันได้นะครับรายละเอียดขึ้นมาให้แล้วนะครับหรือว่าจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็ดูที่ Facebook Fanpage Chonburi FC Shark Outlet กันได้เลยถุงเท้า Nike คอลเลคชันพิเศษถุงเท้าซ้อมแล้วก็แข่งขันนะครับมีให้เลือก3เซตค่าแบบค่าไซส์ตอนนี้ก็ลงออนไลน์แล้วเรียบร้อยด้วยนะครับซื้อกันได้ที่ Shopee ของสโมสร ChonburiFC เหมือนเดิมหรือว่าจะไปจุดจำหน่ายพิเศษภายในสนามชลบุรีไดกินสเตเดียมก็ได้นะครับปิดท้ายสำหรับในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการจำหน่ายบัตรเข้าชมการแข่งขันล่วงหน้าละกันครับหลังจากจบการแข่งขันในแมตช์นี้แล้วเนี่ยนะครับเกมนัดต่อไปเราจะเล่นในบ้านพบกับนครศรียูไนเต็ดในวันที่ 16 มีนาคมตรงกับวันอาทิตย์นะครับแข่งขันในเวลา 18 นาฬิกาซึ่งณเวลานี้เปิดจำหน่ายล่วงหน้าแล้วอย่างเป็นทางการนะครับใครว่างใครสะดวกอยากจะซื้อก่อนซื้อกันได้เลยนะครับโดยเปิดจำหน่ายมาตั้งแต่วันที่ 3 มีนาคมแล้วนะครับในระบบออนไลน์ซึ่งก็จะขายยาวๆไปในระบบออนไลน์นะครับถึงเวลา 4 ทุ่มของวันที่ 12 มีนาคมนะครับหลังจากนั้นวันที่ 14 มีนาคมก็ยังเปิดจำหน่ายออนไลน์อยู่นะครับแต่จะเปิดขายควบคู่ไปกับจุดจำหน่ายที่สนามชลบุรีไดกินสเตเดียมด้วยนะครับซึ่งจะจำหน่ายในเวลา 12 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะครับซื้อออนไลน์แล้วก็มารับตั๋วที่สนามก็ได้หรือว่าจะมาซื้อที่สนามโดยตรงเลยก็ได้นะครับไม่ต้องผ่านการซื้อออนไลน์นะครับเผื่อใครไม่สะดวกอยากซื้อออนไลน์ก็ซื้อกันได้ถึงวันที่ 15 เวลา 4 ทุ่มนะครับขณะที่หน้าสนามในวันแข่งขัน 16 มีนาคมเริ่มจำหน่ายเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับบ่ายโมงตรงเป็นต้นไปนะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ช่องทางในการจำหน่ายช่องทางในการชำระเงินสะดวกแล้วก็ง่ายมากมีมากมายเลยทีเดียวนะครับอยากจะโอนจ่ายอยากจะสแกนจ่ายหรือว่าอยากจะจ่ายแบบเงินสดก็มีไว้อำนวยความสะดวกคุณเหมือนเดิมนะครับก็อยากให้มาชมมาเชียร์กันเยอะๆนะครับมาเป็นกำลังใจให้กับขุนพลฉลามชลของเรากันเยอะๆในทุกๆนัดครับทำให้มีสถิติที่มีแฟนบอลมากที่สุดที่สนามชลบุรีไดกินสเตเดียมเนี่ยในทุกๆนัดของฤดูกาลนี้กันไปเลยนะครับรายละเอียดก็ขึ้นมาให้ดูกันแล้วเรียบร้อยนะครับเอาละครับวันนี้ครบถ้วนกระบวนความสำหรับรอบรั้วฉลามชล EP ที่ 8 นะครับยังคงเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลเมืองไทยลีกหรือว่าไทยลีก 2 ในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 โค้งสุดท้ายแล้วครับโค้งสุดท้ายจริงๆรอลุ้นรอเชียร์กันว่าเป้าหมายของเราในปีนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับแล้วก็ฝากเอาไว้ด้วยครับกับรายการรอบรั้วฉลามชลนะครับพบกันได้แบบนี้นะครับในทุกๆสัปดาห์ 2 แพลตฟอร์ม 2 ช่องทางด้วยกันนะครับ YouTube Channel ChonburiFC นะครับแล้วก็ Facebook Fanpage ชลบุรีฟุตบอลคลับชมกันที่ช่องทางไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันที่ช่องทางนั้นด้วยแล้วกันนะครับแล้วพบกันในสัปดาห์หน้าครับก่อนจากกันเหมือนเดิมนะครับขอบคุณด้วยกับบริษัทนิคอนเซลประเทศไทยผู้สนับสนุนใจดีที่ทำให้เราได้มาพบกันทุกๆ EP แบบนี้กับรายการรอบรั้วฉลามชลครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ